สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้เราก็มาเอาก้านมะพร้าวให้เขานะคะ พอดี คน เขาตัดก้านมะพร้าวเขาให้มาเอานะคะ มากับคุณพ่อนะคะวันนี้ มาเอา ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ มาเอา ทางมะพร้าวไปให้ช้างครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลนะคะ
วันนี้ที่ทะเลเขาตัดนะครับ
นี่ก็บรรยากาศเช้าๆที่ทะเลนะคะ
ก็ ทุเราค่าอาหารไปได้เยอะครับ ได้หลายวันนะครับ ที่หาดจอมเทียนครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปให้ แม่วาสนากับพี่นาตยากันนะคะ อากาศก็ดีนะคะตอนเช้า บรรยากาศร่มรื่น ค่ะเดี๋ยวเราไปรอติดตาม กันตอนถึงที่ บ้านกันนะคะ
เต็มแล้วครับ
เราจะเอาเก็บ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เอาลงไว้ให้แม่วาสนากับพี่นาตยานะคะ นี่แล้วก็เอามาแบ่งมาให้คุณแม่วาสนากินแล้วค่ะ เปลี่ยนอาหารให้เขาบ้างนะคะ ถ้าสิกินแต่หญ้าหลายเดี๋ยวสิท้องอืดเด้อค่ะ นี่ก็คุณแม่วาสนาของเรานะคะ นี่คุณพ่อก็เอาไว้ให้แบ่งให้คนละครึ่งนะคะ แบ่งไว้ให้คุณแม่วาสนาครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปให้พี่นาตยาครึ่งหนึ่งนะคะ เราต้องเปลี่ยนอาหารให้เขากินบ้างนะคะ กินหญ้า กินสับปะรด กินมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่นาตยากันนะคะ นู่นพี่นาตยาของเรา ก็ขออภัยในที่ กล้องสั่นนะคะ นาตยาจ๋า
สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
จ้าไหนลูก จ้าสวย งาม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 หวานหวานจ้าหวานหวาน
ค่ะ
ให้รางวัล
นี่นะคะเราก็แบ่งไว้ให้คนละครึ่งนะคะ พี่นาตยาของเรา ฟันพี่นาตยาก็จะไม่ค่อยดีเหมือนคุณแม่วาสนานะคะ ใช้อาปากเนี่ย สูงบน ห่วงกิน แซ่บบอ แซ่บบอ <laughs> ห่วงกินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาก้านมะพร้าวลงให้เสร็จแล้วก็จะไปเก็บขยะที่นอนเขานะคะ นี่ค่ะที่นอนของพี่นาตยานะคะ เรายังไม่ได้เก็บขยะให้เขาเลยค่ะ คุณพ่อก็เพิ่งไป กลับมาจากเกี่ยวหญ้าแล้วก็ไปเอาก้านมะพร้าวให้นะคะ
นี่ก็ได้เปลี่ยนอาหารอีกแล้วครับ การมะพร้าว
และต้องทำความสะอาดให้เขา ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเรามันไม่ค่อยกว้างขนาดไหนนะคะ กลางวันก็จะอยู่ในโรงอย่างนี้แหละค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามารับชม ช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ ทำความสะอาดให้ครับถอยเร็ว แม่วาสนาก็ชอบอยู่ในร่มไม้นะครับ <laughs> ถ้าอยู่ในนี่เขา ก็ชอบอยู่เหมือนกันครับ แต่ชอบเล่นครับ เล่น เหล็กเล่นอะไรครับ
ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีหน่อยนะคะ ฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะ <laughs> เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ